โอเคเกิดใหม่ละ
ตรงไหน
เกิดที่เดิมเลย
ได้เหรอ
เออ โอ้ อ่านนิตยสารก่อน อ่าน จึ๊ด โอ้ magazine magazine เรียบร้อย เอาวะเอาวะ ไฟ เอ๊ะ อ๋อที่ที่ไม่มีอะไร อืมซอมบี้ไปอย่ามายุ่ง ไปละ อ่ะ คืออะไรคือการเกิดที่เดิมครับ รถรถรถขึ้นไม่ได้ ไอ้บ้านหลังข้างๆอ่ะน่าไปมากแล้วนะ โอ้โห ไม่ใช่แล้ว อาจจะได้ตายรอบรอบที่สามนะ
เออไป
ไปแล้วจ้าซอมบี้ทั้งนั้นเลย อาจจะย่องก่อน
ต้องย่องนะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ไหวละ
เอาประตูบ้านล็อก my god เอาซอมบี้ตามมาเต็มเลย นี่ไงเจอรถยนต์แล้ว ขับยังไงอะ ล็อกไม่มีกุญแจ ครับ นี่ต้องมีกุญแจอยู่ในบ้านนี้แน่นอน โอเค อ่า ไม่มี มีอาวุธไหม ชั้นสอง ปึ๊บ มีเกงขายาว เกงยีน
ไอ้เหี้ยไม่งชอบจำสแกร์ที่เหี้ยมาก ปัญหามีอย่างเดียว
ไม่แย่แล้วไม่มีที่นี่ไม่มีกุญแจรถ เอ้ยโอเคตัวนี้ มีซีดี
วิ่ง
ไปแล้วจ้าลาก่อนนะ
เริ่มหนัก
ราคาแล้ว
ปวดเมื่อย
โอ้โห นี่ ไอ้รถนี่ขับได้ เสร็จละ ไปละอ้าว อ้าว รถรถขับไงวะ
ก็ซ้ายขวาป่ะซ้ายขวา
เจอ
เหมือนเดิม
ก็ทางนี้อาจจะไม่ให้คนขับ ถ้าเป็นต่างชาติพวกเราน่าอยู่ทางซ้ายมือ จริงด้วย ไป ไม่คือไม่มีน้ำมัน
อยู่ไหน
มันไม่มีกุญแจรถ
ว่าอยู่ตรงไหน
มันไม่มีกุญแจรถขับไม่ได้
ก็ว่า
จบละถามกุญแจในบ้านก่อน
กดกดเอ็มดิ
นี่ไง
โคตรไก่ไอ้เหี้ย
ประตูล็อกอีก
กู กูอีก กูอยู่อีกยาวอ่ะอีกไกลเลยอะ
เปิดหน้าต่างได้ โอเคเข้าหน้าต่าง อ้าว
ชิบหายละ
อ้าว ปีนผ่าน สวย คู่มือทำอาหารเล่มสอง ไม่มี
นี่โอ้ยซอมบี้เหี้ยมาก
เนื้อตักแห้ง เฮ้ย เฮ้ย มักกะโรนีชีสเอาเปิดไปให้เสีย เนื้อตักแห้ง ถาด ถาดอบอาหาร
เฮ้ยปืน
กระทะทรงเหลี่ยม
อยากได้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังตายนะเพราะปืนนะ เฮ้ย ร้านที่ที่ทำอาหารได้ เฮ้ย เสื้อยืด เอามาก่อน ทำเป็นฉีกผ้าทั้งหมด
โอ้โห
โอเค ฉีกผ้าให้หมด
ต้องต้องไปว่ะยอม
เราแค่หารถยนต์ไว้ เราจะเสร็จทุกอย่าง
อืม
หมดแล้ว โห มียนอนหลับด้วย ขึ้นขึ้นห้อง ชั้นสอง โห ห้องนอนโคตรแคบเลย
เดินกูเดินไปหามึงอยู่เนี่ย
ปากกาดำ เรียกว่าตายหรอก มันไม่เดินมาถึงเลยนะ ไม่ใช่เลย มันดูซ่วมให้ตัววิตามิน
มีนี่อยู่
เป็นวิตามินวะ ยาฉีดผม ไม่บ้านนี้ใหญ่นะเดี๋ยวมาขึ้นอ้อนี่ เสื้อยืด ฉีกผ้าทั้งหมด โอเค เอ้ยมันฉีกทั้งหมดจริงเหรอ มันฉีกทั้งกระเป๋าเลยนี่หว่า จบละ
ไอ้เหี้ย
โอเคไม่มีอะไร กุญแจรถก็ไม่มี เซ็ง ห้องอะไรอะ ยังไม่เจอน้ำดื่มเลยเดี๋ยวเจอแล้ว แต่นี่ทำอาหารได้นะมีชีสแผ่น
เนี่ยเจอแล้ว
ชีสแผ่นมาน้ำมะนาว ต้นหอมแครอท ทำอาหารกัน อาหารทำยังไงนะ เอ๊ะ มาทำอาหาร หยิบ ก็โอเค สดสุก
เนี่ยบอสอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้ละ
เอาวะ นั่งคาเตา
อยู่ตรงไหนวะ
หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาต้องมาต้องเอาอาหารใส่ใส่ในหม้อก่อนดิ กินมาเรียงของอะไรไปตู้ หม้อหม้อ ถือด้วยมือหลัก ถือแล้วทำไมต่อ ตู้กินทั้งหมดทิ้งไว้ทิ้งของ มาของใส่หม้อยังไงอะ สินะ ต้องคัด
บอสอยู่บ้านหลังไหนเนี่ย
หนังไหน เอ่อ จะบอกไงดีหลังไหนมันเยอะมากเลยนะ มันอยู่ใกล้ๆบ้านสีม่วงอะ ฝั่ง ฝั่งขวาบ้านสีอะไรนะฝั่งขวาบ้านสีม่วงอะแล้วแล้วก็ขึ้นมาหลังที่สาม
จะรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยตรงนี้ตรงนี้เหรอ
อืมเลยบ้านสีชมพูลงมาอีกอะ
นี่ใช่ปะเลยใช่ปะ
เลยใช่เลยมาอีก พอเลย
ไกลปะ
พอพอพอเลยมาจะมี เห็นบ้านสองหลังเมื่อกี้ปะ เลยบ้านสีชมพูลงมามันบ้านหลังที่สอง ตายแน่ๆตั้งค่าเตาก่อนเปิดเตา อุณหภูมิมอสัก เซลเซียส สองร้อย ต้องเวลาประมาณสักสามนาที ไม่เปิดอยู่เหรอ พอเปิดอยู่ก็ต้อง อ้าวแล้วมันใช้เตายังไงอ๋อคือ เราเอา กระทะไปใส่อะ โอเคใส่ แล้วก็ แล้วก็ กิน ใส่ในหม้อ อ๋อรู้แล้วเดี๋ยวก่อน ได้ไหม หม้อ ได้เป็นเตา มันก็จะไม่เตาเฉยๆเนี่ยเนี่ย ทำอาหารยังไงนะ เดี๋ยวนี้หิวละ
คนเยอะไอ้เหี้ยโคตรเยอะ
กินไปก่อนแล้วกัน อืมสดกิน ถ้ากินตรงนี้ สด เดี๋ยวนะมันต้องทำได้ดิ
เดียว
เอ่อหม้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 อ
โอ้โหแป๊บเดียวเอง
คลิกขวา วางสิ่งของเหรอ วางปุ๊บ อ๋อต้องหยิบมาไม่ได้ เออไม่รู้ไว้ก่อนแล้วกัน ออกห้อง โอ้กุญแจรถก็ไม่เอ้ย เนี่ยกุญแจไม่ใช่กุญแจบ้านนี่หว่าไม่ใช่กุญแจรถ โอ้ถ้ามีกุญแจรถนะ โอ้โหซอมบี้เต็มเลยอาวุธก็ไม่มี อาวุธในตัวมีกระทะ
กูมีอ่ะแต่มัน
เอ้ย เดี๋ยวนะ กระทะเมื่อกี้มันนี่นี่หว่า เฮ้ยนี่ไงมาเอามาสร้างผัดได้ รู้แหละทำอาหารยังไง แต่ยังไม่มีอาวุธ โอ้ เห็นไกลยังเลยซอมบี้ ไม่มีทางหรอกนะ ไม่มีทาง โอ้นี้ปีนได้จะเท่มาก ปีนได้จริง ไปแล้วจ้า ย่องย่องย่อง เอ้ามันเห็นหมดเลยนี่หว่า ในย่องไม่ไม่เห็นไง เออไม่ใช่ละ โอ้โห เฮ้ยร้านอาหารสวย ไม่สวยตรงล็อกกันแหละ โอ้โห โอ้ตกใจ
โคตรเยอะไอ้เหี้ย
มีเยอะมาก ตายตายตาย อือฮึ โหทั้งหิวทั้งอะไร เฮ้ยรถตำรวจ ที่พังแล้ว โอ้รถล็อกรถล็อก แย่อะ
โอ
ไม้
ยซอ่มบี้ผู้
โอเคอยู่อยู่ไหน อยู่ตรงข้างบนอะ โอเคพักก่อนพักเหนื่อยพักเหนื่อย อยู่อยู่ตรงข้างบน
โอ้โหไอ้เหี้ยใช่ป่ะจระเข้
ไม่ต้องกลัวจะไม่เยอะมากตรงนั้นอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันเห็นได้ยังไงวะแค่นี้เห็นยังไงวะ โอ้ซอมบี้โหดเกิน ปึ๊บ ตามมาอีกอะ ไปแล้วจ้า เฮ้ย ว่าเราว่าเราเลยกันแล้ววะ จริง
ตรงไหน
ๆเนี่ยอยู่เนี่ย
ซ้ายขวา
ไม่อยู่อีกที่หนึ่งแล้วอะ ไหนกด เอ็ม ดูแมปหน่อย
กดไม่ได้ มันไล่อยู่เนี่ย
จบแล้วอันนี้ดูให้ไม่ได้เหมือนกัน ต้องรอ ไม่มีน้ำมันเลย โอ้ my god โอ้ <gasps> ซอมบี้มา ปีนหน้าต่าง ปีนหน้าต่างเท่านั้น เราจะ โอ้โหหอบ ทำไมตรงนี้มีซอมบี้ตายวะ โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิด วิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่ง เออปึ๊บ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  โอ้โห โอ้ เยอะเกิน นี่ เรียบร้อย โอ้
เป็นไง
เลือดไหลดิ
ปัญหาไอ้เฮียเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
โอ้กดผิดกดผิด
ไปเหอะไอ้เหี้ย
โอ้ยอมตายแล้วตายฆ่าเลยเพื่อนฆ่าเลย เออ